สวัสดีครับ อ้าวเสียงอะไรดังตึ้ง อ่ะอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ คลิปนี้พาทุกท่านมาดู รถน้ำมันกันหน่อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยใส่นี่ให้หน่อย ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สีสวยมากเลยนะ สีชมพูอะค่ะ สีชมพู แต่มองในกล้องมันเหมือนสีแดงนะ สีชมพูวิบวับมาก
ถังน้ำมันจะใส่ไปได้
ว้าว
โจ๊ะใส่
สวัสดีครับพี่ปิ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันไม่มิดรูนี่เลยวะเนี่ย ถ้าเจาะใส่อ่ะ มันไม่หายมันหายไหม
สวยมาก
ไม่หายวะเอาให้มันหายอ่ะ ขยับมานี่หน่อย
พาเสียตินมารับ
ประมาณนี้
เจ้า DMAX น้ำมันซิ่งกลับบ้าน
ยังมองเห็นนิดหน่อยอยู่วะ
ครับ
สีเขาสวยมาก
เพราะเขาจะเจาะมา เลย เขาต้องเจาะใหม่
วัดเจาะไหม
ครับให้มันกินคนละนิดนะพี่
อ่า
แต่มันจะเห็นคนละนิด
ไม่เป็นไรค่ะ
พอไปหาซื้อแล้วมันไม่มี เฮ้ยร้านมันจัดให้มาอย่างงี้วะ
มันเป็นพลาสติกแล้วค่ะ
โอ้ขัดเงาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
วิบวับวิบวับมาก
เงาแบบเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ใส่เอให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เอามีสายดูดน้ำมันไหมนี่
มีครับ
มีไหม
มีครับ
เติมให้พี่หน่อยวะ โน่นน้ำมันอยู่หลังรถเก๋ง
น้ำมันหมดเลยสตาร์ทไม่ติด
มันเตือนไหมนี่ น้ำมันมันเตือนหรือยัง
เราก็ไม่เข้าใจนะ
ไม่เห็นนะพี่
ยี่
เพราะมันสตาร์ทยากเนาะ ก็เดา
มัน
เดี๋ยวเราไป
ปกติมันต้องเตือนเด้
พ่อต้องทำเบาะให้ใหม่ด้วย เบาะหนังสีดำ
ยังน้ำมันเลยเยอะอยู่
เติม
เลยเนาะเพราะมันสตาร์ทยากนะก็เลยเดาเนี่ยเนาะ
เป็นกับกล่องแน่นอน
ก็เดาเลยเนาะสตาร์ทยากก็เดาว่าน้ำมันหมดหรือเปล่า
อ๋อ สตาร์ทยากเลยเดาว่าน้ำมันหมด
ใช่
น้ำมันก็ยังเหลืออยู่เด้กีนี่ฮะ เปิดฝากระโปรงนี้
แต่ก่อนมันไม่สตาร์ทยากเนาะเลยว่าสตาร์ทยากน้ำมันหมดหรือเปล่า
ยางก็ใหม่ใช่ไหม สายยางก็ใหม่ใช่ไหม ใหม่ทุกอย่างใช่ไหมนี่
เนาะก็ยางใหม่เพิ่งใส่ตอนนั้นเลย
แต่วันนั้นที่ก่อนพี่วุฒิแกจะ ให้เบิ้ลมันสตาร์ทติดแต่ไอสตาร์ทตุ่มตุ่มเลยนะพอเบิ้ล รอบนั้นแหละ เริ่มสตาร์ทยากเลย
เป็นเลย
หม้อลมก็พอดี
พอดีเนาะ
ครับ
สตาร์ทยากก็เลยเดาว่าน้ำมันหมด
น้ำมันมันยังไม่เตือนเลย
ครับ
เป็นกล่องหรือเปล่า ต้องถามลูกพี่เก่งดู วันนี้ไฟใหม่ไหมนี่
ไฟใหม่ครับ ไฟเก่ายังอยู่อยู่
โอ้ มาแบบ เอาเติมไป
ไปแล้วก็ไปขนส่ง ไปแล้วก็ต้องไปขนส่ง ไปขนส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่างสวัสดีค่ะ
ทำไมขยับไปขยับมาสตาร์ทติดไปติดแต่บทจะไปจริงๆไม่ได้นะ
อ้าว โอ้ อ๋อใส่นี่ให้เรียบร้อยถูกหมดเนาะ
ใส่น้ำมันก่อนตายังไม่ได้ใส่บ่
ยัง
โอ้
แต่แกว่าน้ำมันเหลือเยอะ
นะ รู้แล้วใส่ฐานนี่ก่อน
เอากลับบ้านในบ่นอนบัดนี้สตาร์ทบ่ติดบัดนี้
เอาบางคนหน้ามันใส่ไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้คนละรุ่นพี่
นี่
คนละรุ่นครับ
อ๋อ
ไอตัวที่พี่ซื้อมาก็อยู่ในนี้ครับ
บ่
มันใส่ไม่ได้ มันคนละตัวกันครับ
ไปคืนได้ไหมล่ะทีนี้
ตัวนี้ยังไงนี่
เจาะใส่แล้ว
ฮะ
เจาะใส่ครับมันไม่มีหรอก
จะอยู่ให้ไหมเนี่ย
ฮะ
จะอยู่ให้ไหม
เอาใส่น็อตหรือตัว ไม่ใช่มันใส่คันน็อตบ่ ใช่ไหม
ตัวเดิมมันบี้หมดแล้วครับครับ
นี่อ๋อ ไอเนี่ยหนูนึกว่าไออ๋อนี่ตัวใหม่
อันนี้ตัวใหม่
ตัวใหม่
อันเนี้ยไม่จริง
ไหน
นี่มันคนละแบบ
นี่
ครับ กับที่พี่ปิ ตัวนี้มัน รูมันกว้างกว่ากัน รูมันไม่ตรงสักรู
อืม อืม
ตัวนี้มันเข้าไปลึกกว่า ปกติมันจะกว้างออกมาอย่างนี้
อืม
ก็เลยไม่ได้
ใส่ไม่ได้เลย
แล้วน้ำมันซิ่งสตาร์ทไม่ติดครับจะได้กลับบ้านไหมวันนี้เสียติน
สงสัยอยากอยู่กับช่างมั้งครับ
จะอยู่กับช่างอีก
เอาสายอะสายมาดูต้า
ฝากกดไลค์กดแชร์
สายเอาสายลูกเป้งมาดูดีกว่า
สายใหญ่นี่นะ
ไม่มีสายที่ตอนของเอามาตอนนั้น
จอดมาหลายเดือนเลยนี่
ไปยืมมาก่อน
ธันวา
ฮะ
นี่นะมันตุ้ยอ่ะ
มกราคมพามีนา เมษา5 เดือน
5 เดือนบ่
ใช่วันนี้วันที่30 5 เดือน
โอ้แต่พอเขาไม่อยากกลับแล้วก็ผูกพันอยู่กับนี่แล้ว
เอ อ5 เดือนแล้ว
โอ้ลื่นเวดเลย
เราเจาะไฟครับ กาว 3M ตัวไหนจะดีกว่ากันเนาะ
เจาะแล้ว
เจาะใส่แล้วก็อัดกาวด้วยค่ะ
มันไม่ใช่ใส่น็อตบ่ช่าง
ใส่น็อตมันก็ไม่มีที่ขันเลยพี่ อันนี้มันก็จะเป็นยาวไปเลย ปกติมันจะเป็น ถ้ารุ่นของมันจะเป็นกิ๊บแบบลูกยางอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันทำมาทำไมมันไม่มีขายอะ
ว่าอยู่
ผมก็ไปถามซื้ออยู่ร้านว่าตอนนี้ก็ซื้อมาจากร้านนั่นแหละ
ผมเคยเห็นอยู่คันหนึ่งมันจะเป็นแบบกิ๊บแบบเหมือนแผงประตูอะใส่ตัวนี้ล็อกเข้าไปปุ๊บมันจะแน่นเลยโจ๊ะเลย เดี๋ยวควานรูหนึ่ง
เอาให้มันหลบหลบรูนี่หน่อยเด้อ มันยังมองเห็นรูไหม เนาะ
ไม่ได้แล้วลุกก็ไม่ได้ ได้แค่นี้เลย
นะ
ครับ นี่ ที่
ของที่อยู่ใน
ใช่ไหม
แบ่งกันนะ ให้มัน
ก็นั่นแหละ แบ่งหมดแล้ว
พวกขยะผมเก็บออกหมดแล้วนะพี่ติ๋ม
ครับ
พวกหวี พวกหวีมีอยู่ประมาณ 20 กว่าอัน
หวีไหน
หวีผมเนี่ย
วะ
ครับ
อยู่ไหน
นี่อยู่นี่
อยู่ในรถเนี่ยนะ
ครับ อยู่ในรถเนี่ย 20 กว่าอันมั้ง ผมเก็บออกมาเหลือแค่นี้แหละครับ เก็บขยะออกก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ
เดี๋ยวให้มันติดก่อน ไปจบแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวสว่านรอก่อน ไม่มีสาย
ถังน้ำมันอยู่นั่น ถังน้ำมัน
นี่รถใคร รถชายใหญ่ปะ
ครับ
ครับ
ฮะ
ครับ
เอามาทำสีหัวก่อน
ครับ จะบีบแบบไหน บีบแบบไหน หม้อแบต
ครับ
อันไหนหม้อ
โอ้ ตัวดูดของใคร
ของแมคโครไอ้ 80 นะครับ
คูโบต้านะ
ครับ
อ๋อ ทำไมอยู่เนี่ย
นี่รถน้ำมันอยู่นี่ครับ
อ๋อ
แกขุดอยู่นี่เองครับ
บ่
ครับ
ฝนมาอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว ไม่รู้เป็นไรมันสตาร์ทยากนั่นนี่สาเหตุนี่ หลังจากเบิ้ลตัดเลยใช่ไหม
เบิ้ลเหยียบ พี่ตินลอง ไอ้พี่วุฒิบอกว่าให้ลองเบิ้ล เบิ้ล แล้วมันก็พอดับเครื่องปุ๊บ แล้วมันก็สตาร์ทผิดปกติเลย ปิดยัง
ยกสายยกเครื่อง
เป็นที่กล่องมั้ง มันเคยเป็นอยู่ ตัดยาก ล้อแม็กนี่ขายนะครับ ขายทั้งยาง ยางใหม่ ยางใหม่สี่เส้นเลยครับ นี่ ยางใหม่สี่เส้น จะใส่แม็กแบบ 5 แฉกครับ จะดูสวย ดูพาวเวอร์อยู่นี่หมดเลย เวทไว้ ตัดติดไหมเนาะ นี่น้ำมันก็เหลือเยอะอยู่นี่ เห็นไหม ไม่ติดเลย งานเข้า ตาดบ่ติดว่ะ สตาร์ทปกติอยู่บ่
ขยับเข้าขยับเข้าขยับออกทุกวันนี่
นะ
ครับ
เอาแบตมาพ่วง
แบตมันก็พอติดอยู่ พูดถึงว่า
แกง สวัสดีค่ะ
ไหนคุยหน่อยสิ
น้ำมันซิ่ง
พี่
ก็ติด
รถ DMAX มันเป็นไร มันสตาร์ทไม่ติดนี่
น้ำมันนั่นแหละ
น้ำมันอะไร
น้ำมันโซล่านั่นแหละ
นี่
น่าที่ผมเคยบอกไง น่าจะไอตัวลูกลอยในถังน่ะ มันน่าจะเขยื้อนตอนมันคว่ำอ่ะ
บ่
ใช่
ทำไงล่ะทีนี้ ฮะ แก้ไขยังไงได้
เติมน้ำมันอ่ะ
เติมแล้ว
มีแต่ต้องเติมน้ำมัน แต่ว่ามันมีลมในระบบอะดิ
ฮะ
มันมีอากาศในระบบอะดิ
ทำยังไงอ่ะทีนี้ ไล่ตรงไหน
มีแต่ต้องเอาลมอัดในถังอ่ะ
ลมอัดในถัง ลมมาเป่าในถังอะนะ
ใช่
ดึงสายลมมาเป่าดูสิ
แล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่อู่นี่แหละ มาเอารถนี่
อ๋อ
ช่างบอกว่าสตาร์ทเดินไปเดินมาทุกวันเฮ้ยอันนี้หมดบ่
นี่เต็มเลย
ช่างบอกเดินสตาร์ทไปมาทุกวัน
ลูกลอยมันในนี่มั้งลูกลอยมันล้มหรือเปล่า
บ่
อืม เอ้ยเขาเรียกอะไรตัว มันมีปั๊มติ๊กในถังอ่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้คันเนี้ยปั๊มติ๊กมันเสียตั้งนานแล้วตอนที่ ผมทำตอนที่อาจารย์นอตยังอยู่อ่ะตอนนั้น
ไม่มีเก็บใส่เนาะ
ไอ้ตอนไหนวะไอ้ตอนนี้เดี๋ยวไอ้ตอนที่ทำไก่ตาลอ่ะแล้วก็เอาลมเป่าในถังอ่ะ
หักแล้ว
อ๋อ
ใช่เพราะว่าปั๊มติ๊กมันเสียปกติเราเปิดสวิตช์เนี่ยน้ำมันมันต้องขึ้น
ครับ
ไอ้ตอนที่ว่ายังไม่ได้ใส่กระบะตอนที่เขาดัดคัสซีอยู่ตอนนั้นนะที่ผมทักว่าแหมเห็นถังมันโล่งๆน่าจะ
อืม
ถอดปั๊มมาดูอะไรบ้าง
อืม
ค่อยๆเด้ออย่าเป่าทีเดียวเด้อ
เพราะส่วนมากผมกลัวอย่างเนี้ยแบบDMAX
เดี๋ยวระเบิด เดี๋ยวเราอุดก่อน
อ่ะเวลามันชนหรือว่ามันพลิกคว่ำอ่ะ ส่วนมากรถไอ้ลูกลอยในถังมันจะสิมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะหัก
อืม
ปั๊มในถังอ่ะ
ครับ
พอมันหักแล้วมันก็มันล้มแล้วมันเอ็นไปเอ็นมาบางทีมันไม่ดูดน้ำมันขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เพราะอย่างอื่นก็ไม่เป็นอะไรนี่
ครับ
นี่แหละอัดลมดี
เขาก็ขยับเข้าขยับออกทุกวันไม่เหรอ
ใช่
จะพอจะกลับบ้านแล้ว
พอจะกลับมันดันไม่ติด
เวลา เวลามารับ
เอา
ไม่อยากไปเปล่า
ปล่อย ปล่อยแล้วได้
<laughs>
แล้วน้ำมันมันขึ้นประมาณไหนครับเกณฑ์น้ำมัน
โอ้ยน้ำมันเกือบครึ่งถังอ่ะ
เอาพอ
เกณฑ์มันขึ้นปกติอะ
โอ้ ไม่ติดเลยเป็นที่กล่องหรือเปล่าพี่เกี่ยวไหม
แล้วก่อนที่เราไปรับรถเขาล้างอะไรให้ปะล่ะ
หืม ไม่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 ได้ล้าง
ล้างห้องเครื่องเปล่า
ไม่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 
ไม่
ครับ
ล้างเลยมันก็ไม่เป็นอะไร มีแต่น้ำมันละมั้งน้ำมันมันมีอากาศเข้าดิ
นะ บ่
แล้วสตาร์ทหลายรอบยังครับเนี่ย
ชาร์จสองรอบ แบตไม่พอหรือเปล่า เออ ติดแล้วติดแล้ว
เนี่ยที่ถ้าอย่างเงี้ยต้องเอา
ฮะ
ปั๊มติ๊กใส่แล้วแหละ
อะไรนะ
ถ้าแบบเนี้ยต้องถอดถังเอา ปั๊มติ๊กมาใส่
อ๋อปั๊มติ๊กใส่ในถังใช่ไหม
ใช่หน้ามันน่าจะไอตัวหลักที่มันยึดชุดปั๊มติ๊กอ่ะมันน่าจะล้มมั้งในถังอ่ะเวลาโดนคนกระแทกอะแบบนั้นอ่ะ
ไม่อะมันเคยเป็นมาบ่อยแล้วรถเนี่ยตั้งแต่ก่อนชนก็เป็น
อืม
บางทีมันก็สตาร์ทยากนิดหน่อยผมก็นึกว่ามันเป็นที่กล่องที่อะไรนะ
ไม่ไอ้น้ำมันมันมีอากาศไง
ปั๊มติ๊ก
ครับ
คือปกติพวก DMAX มันจะมีปั๊มติ๊กอะคอยดัน
อ่า
น้ำมันส่งเวลาเราเปิดสวิตช์อะ
ครับ ติดแล้วครับ
ถ้าเป็นรุ่นหลังๆเนี่ยมันจะไม่มีแล้วพวก All New อ่ะ มันจะมีอยู่พวก
อ๋อ
DMAX ตัวเก่าพวกนี้แหละมันจะมีปั๊มติ๊กในถัง
อ่า
ถ้าของแท้มายกชุดอ่ะมันจะ4,000 กว่า ของแท้ยกชุดเลยนะ
ของแท้นะ
มันมา ใช่ ก็คือมันมีทั้งลูกลอยมีทั้งมอเตอร์มีทั้งตัวกระบอกมาครบชุดอ่ะ
อืม ครับ
แต่มันต้องดูดน้ำมันในถังออก
ไว้แล้ว
แล้วถ้ามันติดแล้วมันก็ติดเลยไม่ใช่เหรอ
ติดแล้วก็ติดเลยแหละ
แหละกลัวลูกลอยมันล้มถ้าลูกลอยมันล้มอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน
ตัวปั๊มในถังมันล้มมันจะดูดน้ำมันไม่ได้
ครับ
มันต้องเติมน้ำมันให้เต็มตลอด
โอเคพี่เอาเดี๋ยวครูเอจะเอาโทรศัพท์แกจะกลับแล้ว
อ๋อ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ
เจาะใส่กระจังหน้าหน่อย
ฮะ ไม่ไอ้เมื่อกี้เป็นเพราะปั๊มติ๊กบ่
ฮะ
เป็นเพราะปั๊มติ๊กบ่
ครับ
เออใช่แล้วเนาะ อะไรมามากแล้ว ถือสายมา สว่านเหลือง เป็นที่ไหนก็แอร์เปิดออกหมดแล้วเนาะ
แอร์เย็น ฮะ
แอร์เปิดน้ำยาออกหมดแล้วเลยพี่
บอ โอ้ยตายเลยนึกว่าแอร์เย็น
ถ้าจะเคาะยังไงถ้าไม่เปิดน้ำยาออก
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม